การแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถือว่าเป็นเวทีที่แทบจะเรียกได้ว่าเปิดโอกาสให้บรรดานักเตะระดับโลกได้มาดวลฝีเท้ากันก็คงจะไม่ผิดนะ แต่เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมว่าใครคือนักเตะเจ้าลมกรดที่วิ่งได้เร็วที่สุดกัน วันนี้ SO Report by Sir-Oh มีคำตอบมาฝากเพื่อนๆ โดยหยิบยก ห้า อันดับแรกในการแข่งขันถ้วยใบโตของยุโรปในฤดูกาลนี้ ว่าแต่ละคนสามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่เท่าใดกัน หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ อันดับที่ ห้า ยุสเซฟ อ็อง-เนไซรี จากเซบีญ่า ความเร็ว สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ ห้า เป็นนักเตะตัวเก่งของเซบีญ่า อย่างอ็อง-เนไซรี หัวหอกในวัย ยี่สิบสาม ปี ซึ่งทำความเร็วสูงสุดในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ เอาไว้ที่ สามสิบสามจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดาวเตะทีมชาติโมร็อกโกทำผลงานได้อย่างโดดเด่น นับตั้งแต่ย้ายมาจากเลกาเนส มาอยู่กับเซบีญ่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ด้วยสนนราคา ยี่สิบห้า ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบห้า หากนับเฉพาะเกมยุโรปในฤดูกาลนี้ เขาก็กดไปแล้ว สี่ ประตู จากการลงสนาม เจ็ด นัดให้กับทีม เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่อันตรายที่สุดในแนวรุกของพวกเขาเลยก็ว่าได้ ทั้งนี้นอกจากความเร็วที่หาตัวจับได้ยากแล้ว เขายังมีทักษะในการจบสกอร์ที่เป็นเลิศอีกด้วย อันดับที่ สี่ คีลิย็อง เอ็มบัปเป้ จากปารีส แซงต์-แชร์กแมง สามสิบสามจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันชัดเจนอยู่แล้วว่าเอ็มบัปเป้คือหนึ่งในนักเตะที่มีความเร็วมากที่สุดของโลกณเวลานี้ ซึ่งทุกคนก็คงรู้ถึงความว่องไวจนน่าเหลือเชื่อของเขาเป็นอย่างดี และการยิงประตูที่เฉียบขาดเหมือนที่เจ้าตัวได้แสดงให้เห็นไปแล้ว ในการยิงแฮตทริกใส่บาร์เซโลนาถึงถิ่นคัมป์นู นี่คือนักเตะที่ได้รับการคาดหมายว่าจะก้าวขึ้นมาคว้าบัลลงดอร์ได้ในอนาคต และเขาก็เก่งมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่หยุดยั้ง โดยในตอนนี้เพิ่งจะอายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปี ริโอ เฟอร์ดินานด์ได้ออกมากล่าวยกย่องเขาหลังเกมกับบาร์เซโลนาเลยว่า นี่แหละคือนักเตะที่จะก้าวขึ้นมาทดแทนความยิ่งใหญ่ หลังหมดยุคของคริสเตียโนโรนัลโดและเลโอเนลเมสซี่ อันดับที่ สาม โมฮัมเหม็ด ซาล่าห์จากลิเวอร์พูล ความเร็ว สามสิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลิเวอร์พูลอาจจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในการแข่งขันฤดูกาลนี้ แต่หนึ่งในนักเตะของพวกเขาที่ยังคงระเบิดฟอร์มการถล่มประตูได้อย่างต่อเนื่องก็คือซาลาห์เท้าซ้ายของเขานั้นเหมือนกับมีเวทมนต์เช่นเดียวกับความเร็วที่หาตัวจับได้ยากจนสร้างความได้เปรียบให้กับเขาอยู่เสมอ ยามที่ต้องดวลกับคู่แข่งรวมถึงการวิ่งตัดหลังแนวรับ ในเกมกับอาร์เบไลป์ซิกนั้น ซาร่าได้ปั่นป่วนลูคัสคอสเตอร์มันเกือบจะตลอดทั้งเกม แม้ว่าคอสเตอร์มันเองก็จะจัดว่าเป็นนักเตะที่มีความเร็วพอตัวอยู่แล้ว ด้วยความเร็วสูงสุดในฤดูกาลนี้ที่ สามสิบจุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทว่านั่นก็ยังไม่อาจรับมือกับซาร่าได้ นั่นจึงเป็นเครื่องยืนยันถึงความสุดยอดของดาวเตะทีมชาติอียิปต์ได้เป็นอย่างดี อันดับที่สอง อุสมาน เดมเบเล่ จากบาร์เซโลนา สามสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากเจออาการบาดเจ็บตามเล่นงานมาโดยตลอด ท้ายที่สุดเดมเบเล่ก็เริ่มได้โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องมากขึ้นในช่วงหลัง และโรนัลด์คูมันก็หวังจะดึงฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขากลับมาให้ได้ เขาเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์และไปกับบอลได้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเร็วของเขาซึ่งเป็นจุดเด่นของเจ้าตัวตั้งแต่สมัยอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้ว แน่นอนว่าหากเขาสามารถรักษาความฟิตให้ห่างไกลจากอาการบาดเจ็บได้ เดมเบเล่ในวัย ยี่สิบสาม ปีก็มีโอกาสที่จะเรียกคืนฟอร์มเก่งแต่ก่อนเก่าของเขากลับมาได้ อันดับที่หนึ่ง ฮานส์ ฮาเตบัว จากอตาลันตา สามสิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับหนึ่งในลิสต์นี้อาจจะสร้างความประหลาดใจให้กับเพื่อนๆหลายท่านไม่มากก็น้อย และฮาเตบัวเองก็ไม่ใช่ผู้เล่นในแนวรุกเสียด้วย หากแต่เป็นวิงแบ็ก นอกจากความเร็วที่สุดยอดของเขาแล้ว ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปียังเป็นแข้งจอมขยันของอตาลันตาอย่างแท้จริง โดยเขาวิ่งไปมากถึง หกสิบสี่จุดสี่ กิโลเมตร จากการลงสนามเพียงแค่ หก นัด หรือคิดเป็นค่าเฉลี่ยนัดละเกิน สิบ กิโลเมตรเลยทีเดียว จากสไตล์การเล่นที่เน้นเกมรุกของอตาลันตาทำให้ความเร็วของเขามีประโยชน์อย่างยิ่ง ทั้งการขึ้นไปช่วยเติมเกมรุก และการใช้ความเร็วถอยกลับมาช่วยป้องกันทีมได้ทัน ยามที่ต้องกลับมาเล่นเกมรับ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลย เราไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ